ส่วนต้นเงินนะคะส่วนต้นเงินที่ตั้งอยู่ทางด้านชั้น อีกด้านหนึ่งของศาลานะคะนั่นคือท่านได้น้อมถวายแล้วในพิธีนี้นะคะถ้าหากว่าจะยกมาถวายทีละต้นคงจะเป็นเวลา หลายชั่วโมงนะคะเอาเป็นว่าถวายผ้าไตร
บรรยากาศถวายกฐินนะครับ
ท่านที่จะต่อยอดที่เป็นซองนะคะก็วางไว้ตรงหน้าพระครูนะคะสาธุสาธุ สาธุสาธุค่ะท่านเดินมาคล้อมไหว้ก็ได้นะคะท่านอาจจะสงสัยว่าหลวงปู่ที่นั่งอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะหลวงปู่บุญสวนจันทวันโนนะคะจากวัดป่า ประชาสามัคคีธรรมนะคะ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะเชิญค่ะคุณยายสาธุสาธุ ต้น <laughs> โอ้วันนี้ ท่านผู้ว่าจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นดาวเลยค่ะวันนี้ FC ท่านเยอะค่ะ FC ท่านเยอะท่านมาสมเด็จท่านมาแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมหมู่สี่ <laughs> ยังจดจำค่ะท่านมาแก้ปัญหาน้ำท่วมหมู่สี่ อีกสักครู่หนึ่ง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านคะผู้ใหญ่บ้านมาหาป้าอ้อยหน่อยป้าอ้อยเข้าไม่ได้ตอนนี้ผู้ใหญ่สมพงษ์ค่ะผู้ใหญ่สมพงษ์
อันนี้เป็นบรรยากาศถวายกฐินนะครับ ถวายกฐินที่วัด บ้านสี่แยกอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ <coughs> บรรยากาศถวายกฐินที่วัดสี่แยกอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ กฐินมาจากหลายที่กันด้วยกันนะครับมาจากทุกสถานที่นะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านมากนะครับสำหรับอาจารย์
เอาไปยายเขาลูกมาเนี่ย มาเด้อบริการภายในงานได้พ่อหลวงปู่เขา แม่ตี หลงวารีคนมาต่อยอด500 บาทสาธุสาธุหาขันมาไว้สะก่อนค่ะอัน ผู้ใดที่สาธุลูก แม่ชีไข่นาทันใจ ต่อยอดอีก500 บาทสาธุต่อตรงหนาปูเนี่ยแหละสาธุมาจากหลวงปู่เนี่ยแหละ สาธุท่านนายกทองจันทร์ของลุงพุกนะคะ ต่อยอดอีก500 บาทเจ้าค่ะสาธุสาธุแล้วก็แม่ที่ แม่ซิมของตำอีก100 บาท ข้างล่างหมดหรือยังคะอ๋อท่านกำนันสมัย
ฮัลโหลนะครับสำหรับสายสิญจน์พระยัน
มาต่อยอดอีก500 บาทค่ะท่านกำนันตำบลสมเด็จค่ะคนฟาว
รอให้พรก่อน รอพระให้พรก่อนนะครับ
สาธุ
รอพระให้พรก่อนนะครับสายสิญจน์พระยัน ครับพระยังไม่ได้พรครับ ครับรอพระให้พรก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังถวายครับผม
ท่านกำลังชมบรรยากาศ ทอดกฐินนะครับที่ วัดบ้านสี่แยกนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้มีท่านสสก็มาด้วยนะครับสสครับสสเขต4กาฬสินธุ์นะครับมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ท่านนายก อัชรลักษณ์สวพักนะครับนายกเทศมนตรีอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อันพี่น้องค่ะ บางอย่างก็ต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษเนาะค่ะเนาะจังคุณแม่รัศมีศรีสมชัยนะคะพร้อมคณะ วัดพระธรรมกายค่ะ เพิ่นทีนี้พระละไปต่อวัดพุ่นอีกวัดดอนลำดวนวัดดอนลำดวนค่ะท่านผู้ว่าการจังหวัด ค่ะสวนลำดวนค่ะแป๊บหนึ่ง ค่ะ
ตามวัดป่า
อันนี้เป็นบรรยากาศ
สาธุบุญสาธุบุญ
ทอดกฐินนะครับทอดกฐิน
แม่อะไรนะ
ศรัทธาโยมแม่ทั้งสาธุสาธุสาธุ
แม่สวรรค์ธรรมเกศรต่อยอด 300 บาท
ทอดกฐินที่
สาธุ
อนุโมทนาสาธุเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวเด้อ
อำเภอสมเด็จนะครับสมเด็จ
สาธุสาธุ
คุณพ่อชวีฤทธิ์ลุ่งพร้อมครอบครัวค่ะสาธุต่อยอด500 บาทอนุโมทนาสาธุค่ะ